นี่คือต้นฉบับมาจากช่องนี้เลยนะครับ ไปดูกันได้นะ
หวัดดี ไม่ไม่ไม่ไอ้เกเคนใครก็ได้ช่วยด้วยได้โปรด ไม่ไม่
ดูเหมือนว่าเพื่อนใหม่ของเราจะกลายเป็นนวัตกรรมเกย์ไปแล้วนะ
แม้สงสัยเราจะเข้ากับเธอไม่ได้แฮะเพราะเธอเกย์
พูดตามตรงไม่น่าคบเป็นเมียเลย
เออฮะ
เฮ้ย Pomni หลับสบายหรือเปล่า เธอยังไม่ตื่นเหรอ งั้นฉันให้เธอตอกสดต่อก็ได้ โอ้ ตื่นแล้วเหรอหวังว่าเธอจะตอกสดดีนะ ฉันว่าเมื่อมามันเกย์เกินไปนะ
เออนิดนึงเหรอ
โอ้ แล้วไม่ต้องคิดมากเรื่องที่เธอเกย์ฉันไป ฉันเข้าใจดีว่าเธอต้องเจอกับเจอเกย์อะไรมามั่ง และไม่ต้องถือสาหรอก ไม่ต้องห่วง
ฮะ
เออ งั้นช่างเรื่องพวกนั้นแม่ง วันนี้เคนมีการผจญภัยใหม่ ดูเหมือนว่าจะต้องเกย์แน่
จะไปในครั้งนี้ก็คือดินแดนขนมหวานแห่งกัดเกย์กันนั่นเอง และในครั้งนี้นั้นเราจะต้องช่วยขนมหวานแห่งกัดเกย์ซึ่งมีขนมมากมาย และดูเหมือนว่า ตอนนี้นั้นพวกเขากำลังกำลังถูกขโมยโดยพวกเกย์อะไรก็ไม่รู้ และตอนพวกเกย์
จากเรื่องของเกย์เหรอ อู้ฟังดูเกย์จัง
ใช่มันเป็นอะไรที่สนุกมากและก็แย่มากด้วย
ดูฟังดูหน้าเกย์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 
ลืมไปหน่อยนะอี bubble ฝ่ายเคนแม่งเชื่อแม่งเป็นไรประโยชน์ซูโม่มันยังมี เอ ไอ เกย์อันใหม่ด้วยนะ ใช่แล้วมาอยู่กับกูแล้วกันนะจ๊ะ
อู้เกย์คนใหม่ ไม่อยากลองตอกสดๆกับเขาหรอซูวี่
อีแจ็คควายวิ่งไปแล้วไอสัตว์
ไอเลยวะ
ว้าว ดูหน้าเกย์นะคิดคิดว่าไงล่ะ Pomni
คือ ตลอดเวลาที่เราอยู่ที่นี่ก็แค่ เพื่อเล่นเกมเก๋ๆเหรอ
เออก็ก็ก็
อะไรกันอยู่ล่ะเรามันเราไปสนุกกับกัดเกย์กันเลยดีกว่าเอาไปเลย เออ ทีนี้ก็ลองแล้วแหละ เออ
ไม่ ตอนนี้ฉันกำลังเลิกอยู่
เจ้าฮูฮูฮูมาเร็วมาเร็วไอ้เก้คนนั้นมาเร็ว มาเร็วว้าวตบมือครับตบมือ โอ้โหโอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยสวัสดีครับ
อ้าวคิงเกอร์ดูปราสาทนั่นสิ สวยมากเลยเนาะ
ผีเสื้อยังสวยกว่าอีกอีกอืมโอ้โหพระเจ้าจอร์จ
โอ้ที่นี่มันสวยกว่า โอ้ย
ดูดิว่าใครส่งพวกเกย์มาเนี่ย สงสัยจะเป็นเทพเจ้าแห่งเกย์เคนเหรอมั้ง
พะยะค่ะเจ้าหญิงอาณาจักรแห่งขนมเกย์บรรยากาศก็ดี
ตลกจริงๆเลยไอ้เกย์
ดูสิ Pomni ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกับองค์หญิงเกย์แล้ว
ฉันไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนนะ ไม่ต้องมาเล่นมุกนี้เลย
และในเมื่อพวกแกกล้าที่จะไปหยุดไอ้จระเข้นั่น ฉันก็เลยมีของอย่างหนึ่งจะให้ ซึ่งมันก็เกย์มากๆ มันคือ รถหมูฮ่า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 
อู้ช่างรุนแรง
ไอ้นี่ต้องใช้เวลาเกย์นานขนาดไหนนะ
อันนี้ก็เป็นกุญแจหมูฮ่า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 เอาไว้ตอนที่เธอจะกลับมา
ว้าว ไว้ใจพระข้าได้เลยเจ้าหญิงเกย์
เรียกฉันว่าไอ้เกย์ก็พอแล้วแหละ
เฮ้ยได้เลยรู้
ขอนั่งหน้านะสหายชแวบปึ๊บเฮ้ยนี่แตรเหรอเนี่ยโคตรเซ็งเป็ด มานี่เลยเก่งเก
ลาก่อนไอ้พวกเกย์และอย่ากลับมาอีกนะ
นายคิดว่าแม่นายหายดีมั้ย ถ้าเราเอาทั้งหมดไปไว้ในบ้าน
เธอต้องหายแน่ ไซลอดจะเยอะพอจะเลี้ยงคนได้
เราไม่รู้หรอกจนกว่าเราจะกลับถึงหมู่บ้านเกย์ของเรา แม่เป็นนักสู้นะจ๊ะ เธอสอนทุกอย่างให้ฉันด้วย โอ้ อัศวินเกย์มา เราต้องรีบไปแล้วพวก
เอาล่ะแกงเก พอตามพวกเขาทัน ฉันจะกระโดดข้างนอก แล้วกระหน่ำยิงให้เละ แล้วก็ตายโหงให้ตายห่าให้หมด ที่แกพูดไม่ถูกใจฉันเลยนะ ขับต่อไปซะไอ้หน้าเก
เออ Pomni ฉัน ฉันว่ามันต้องมีสักทางที่ช่วยเธอได้นะ บางทีเราอาจจะใกล้พวกนั้นแล้วล่ะ
เธอมันต้องตกสดๆให้หน่อยนะกันนะไปเลย
แจ็ค
อ่า นั่นแหละเจ๋ง อยู่ท่านั้นไปก่อนนะ ขอหยิบของแป๊บ
แจ็คไอ้สเกย์เอ้ย
เราสาบานว่ามีปาซูก้าอยู่ด้วยนะ แต่ว่าหาไม่เจอเลยอ่ะเนาะ แปมนี่แล้วไป
โอ้ย
อ่าฮะเจอแวว เอาละไอ้ตุ๊ดเกาะไว้นะ เดี๋ยวผมเดินข้ามไป
นี่ล้อกันเล่นใช่ไหมฮะ
เซ็กซี่มากผมนี่ ตอนนี้ไม่มีสะพานแล้วอ่ะ
จ๊ะเอ๋ตัวเองเป็นไงบ้าง มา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 
เริ่มไม่ดีแล้ว รถของพวกมันจะผ่านหินเรามาได้ไหม
เออ ฉันจับมันไม่ได้เลยอ่ะเพื่อน จับให้หน่อยได้ไหม
งั้นกูจับให้
โอ้โหแบบนี้แหละแจ๋ว นี่หน้าเก จี้ตูดมาเลย ไม่ใช่ว่าตอกสอดง่ายหรือไงฮะ ขับไป
เจ้าพวกเกย์พวกนี้ไม่รู้สินะว่าเวลาไหนต้องหยุดนะ เอ้ย เลิกเล่นได้แล้วขึ้นมาเร็ว
โอเคครับแม่ยอดยาหยี
ทุกคนไม่เป็นไรนะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรกับผีสิ โอ้ลากาท่า นี่สุดสวย ขับชนหน่อยสิ
อย่าเชียวนะ Pomni อยู่ในบนรถนั้น
เฮ้ยอย่ามายุ่งรำคาญเว้ย เร็วเข้าบอกเลยว่ามันแน
ทำไม่ ข้างหลังมีมีดเกย์เยอะจังวะ
ทำซะเดี๋ยวจะบอกลากาท่าให้ว่าเธอตอกสดๆกับคิง
นี่แกจะฆ่ากันหรือไงไอ้เกย์เอ้ย
ว้าว ไอ้พวกเกย์นี่โคตรเพี้ยนว่ะ งั้นลองนี่หน่อยสิ
โอ้ยแย่จุมเบย ชนไม่ได้ซะแล้วอ่ะ สงสัยต้องบอกลากาท่าแบบนี้แล้วล่ะ
อุ๊ยเจอกันอีกแล้วนะตัวเอง
ไอ้พวกเกย์
เอานี่ไป เฮ้ย บันเทิงเลยกู โอเค จบไปแล้วกับ อี พี สอง เดี๋ยวรอ อี พี สอง นะครับผม บ๊ายบาย